บ้าเอ้ยเด็กส่งตำบักหุ่งอ่ะโชว์แว่นกันนะโชว์แว่นกันนะเอ้ยสีแว่นไหมแว่นประหลอดเขียวคักคักคักไปเชื่อแมนตำสดเดี๋ยวไปเทใส่เดี๋ยวไปเทใส่จานครับเห็นหงอยู่ปะนี่ <laughs> ประหลอด
แว่นบอดแว่น
เอ้ยคักคักคักเสือเด้เสือเด้เสือยังนี่มากันคือกันบ่รู้ไม่มากอย่าปากดีนะจำไว้จุจุตำบักหุ่งล่ะโอ้ยพอละลูกเยี่ยมเสยตำบักหุ่งน่ะลิ้นอืมกินตำบักหุ่งพร้อมกินข้าวโพดพร้อมกินน้ำพร้อมอื้อหือเยี่ยมพร้อมคนบ่นอนเว้นป้าดิล่ะเผ็ดบ่ลูก โยเกิร์ตพร้อมอืมไอ้ดอกมีแนวแก้เผ็ดอยู่ให้นอนบ่นอนอยากกินตำบักหุ่งแต่ลูกมากินสมใจไม่มีการตัดต่อนะคะอย่ากินคำใหญ่หลายมันเผ็ดเอาเอาเส้นน้อยๆอย่าสลัดจังซั่นเปลี่ยนเส้นใหม่ลูกเปลี่ยนเส้นใหม่อันนี้เส้นมันใหญ่อืมเอาเราแต่สิหยิบเลยอ้ำปาดกัญญากร <laughs> สาวลาวหน่อยสาวลาวกาฬสินธุ์สมามักตำบักหุ่งทะลุลูกอีสานของแท้แท้อ่ะบ่ตัดต่อให้เบิ่งอีหลีเลยนี่อืมอืมนี่ล่ะคำแพงแม่ยอมแพ้เลย <laughs> ไอ้โตยังไปแล้วไอ้โตยังอิ่มแล้วยกผมขาวเลยตัวเต๋ไปล้างมือค่ะลูกไปไปโอ้นี่ตำบักหุ่งผู้ใหญ่เด้อค่ะเด้อมีพริกนะคะ <coughs> มีพริกอยู่นะไปล้างมือกลับมายังมากินต่ออยู่กัญญากรอ่ะนั่งลงกินดีๆหั่นแทบแทบแซ่บปะลูกโอ้ยเนาะมาคิดเวลาสิกินได้แม่ก็บ่เคยให้หลานกินน้ำจักเทื่อโอ้พอค่ะพอละพอละพอละ <laughs> บ๊ายบายแล้วนะตำบักหุ่ง